สองอ้วนอ่อน จิ่งกับบ่อนหวนมา ถืกสะตาหนีบ่ได้ จึงได้ไหว้ขันขอ จึงได้ยอขันตกแต่ง แก้มแปงแสง นั่งซ้อนล่อนซ้อนล่อน สองงามงอนเป็นคู่ สิได้อยู่เฮียงหมอน สิได้นอนเตียงฮ่วม สิได้ร่วมเป็นเขย มา มาเยือขวัญเอ๋ย เสมื้อนี้มาสันวันนี้มันวันดี วันวิถีคนเกิดว่าประเสริฐมงคล ว่าเป็นบุญน้อยๆ ใหญ่ท่อพ่อพ่อแฮ นุ่งผ้าแพรตกแต่ง หวีผมแดงกุมาร มีเฮือนซานให้เจ้าอยู่ มุมจากอู่สายไหม เป็นสามวัยอ้วนอ่อน แก้มใสสอนนารี สาวผู้ดีไผอยากร่วม อยากมาร่วมเฮือนนอน ขอนอนซ้อนหลายหลาก งามหน้าผากและหูตา กิริยาอ่อน งามถูกบ่อนเล่าคิง สมเป็นหญิงคุณค่า ไผกะว่านางแมน มาแต่แทนสมสู่ งามทั้งคู่ชายหญิง งามชายหญิงมาแอบ งามหญิงแนบ ทั้งสองมากินดองสมเภา พี่น้องเราทั้งสองทาง ทั้งสาวนางและเจ้าบ่าว พี่น้องเป่ามาโฮม คนมาชมนับหมื่น คนแตกตื่นมางาน มาโฮมกันพอล้าน ไปกล่าวต้านโอมเอา ทั้งสองเฮาสมเภา เป็นบุญเก่าทั้งสอง จึงมาครองเป็นคู่ ได้มาอยู่โฮมกัน อยู่หลายวันตกแต่งแก้มแปงแสงดังนางแมน พญาแถนมาจากฟ้า สองหน่อหล้าจึงลงมา สองขวัญตามาพบพ้อ สองน้อยหน่ออินแปง ไผได้แยงงามหยาดย้อย สองหน่อน้อยลูกพระพรหม พระบรมเพิ่นตกแต่ง เกิดคนแห่งมาเห็นกัน สายสัมพันธ์บุพเพสันนิราช ลงมาจากเครือเขากาด อินทาปอลงแทแลแทแล ลมมีตัดพัดไปคนแจ ลมมีแท้พัดไปคนกำ เฮาได้หมดกำแล้ว หลายปีเป็นขนาด เครือเขากาดเพิ่นเอาหนีดนหลายปี สองอ้วนอ่อน จึงกับบ่อนหวนมา ถืกสะตาหนีบ่ได้ จึงได้ไหว้ขันขอ จึงได้ยอขันตกแต่ง แก้มแปงแสง นั่งซ้อนล่อนซ้อนล่อน สองงามงอนเป็นคู่ สิได้อยู่เฮียงหมอน สิได้นอนเตียงฮ่วม สิได้ร่วมเป็นเขย มา มาเยือขวัญเอ๋ย ขวัญจะไปเที่ยวข้าแพรวาทั้งสิ้นมี สาวผู้ดีภายใต้ไทยลือให้คอยเอา ขวัญจะไปหาเว้าทั้งภูเขียวภูเวียงผาย้อนย้อน อย่าไปนอนอยู่ค้างทางใต้ให้คอยมา ขวัญจะไปหาปลาล่องทะเลอ้วนซ้อน เจ้าอย่าไปนอนค้างกลางดงปงป่า ขวัญไปหาเที่ยวเล่นเห็นแมวกะเลี้ยงดอย อย่าสู่คอยไปพุ้นเมืองใหญ่สิงคโปร์ ให้เจ้าฮู้คืนมาอยู่เฮือนเฮาพี้ ขวัญไปเชยชมห้องวิมานทองหิมวาต เห็นปราสาทใหญ่กว้างให้มาถอน อย่าสู่นอน อย่าสู่วอนไปกำบุรีรัมย์ศรีสะเกษ ขวัญไปชมประเทศบ้านทางกำพายเขมร ขวัญจะไปเห็นแล้วทั้งสองให้เจ้าต่าว ให้เจ้ามาพังพร้าว อ้าวป่าเพิ่นนั่งคอย เสียงปอฮ้องจ้อยๆ ให้เจ้าต่าวคืนมา ຮຸ່ງໝູ່ລຸງເອົາມາ ຍາຍາຍທາງໜ້າ ຫຼານເຫຼນຫຼອນອອນຊອນມາແຫ່ ຂວັນຢ່າແວ່ປ່ຽນທາງ ທາງດັນລ້ວນມາ ໄປຄ້າຂ້າງສວນຢາງທາງຫາດໃຫຍ່ ພໍໄດ້ໄປທ່ຽວຊື້ເຮືອນຍາວແຕ່ງມາ ພາຂວັນຕັ້ງຈວງຈັນຂັນໝາກ ມີຫຼາກລົ້ນເຫຼືອໄວ້ໃສ່ພາ ປູປາພ້ອມຫອມຫວານມີຢູ່ ໝູໄກ່ພ້ອມຍໍມ່ວນແຕ່ງມາ ເงิນຄຳແກ້ວເຕັມຖັງທັງໄທ ຕົກແຕ່ງໄດ້ສອງເຈົ້າຄູ່ຄຽງ ຕຽງທອງພ້ອມໝອນລາຍມັດໝີ່ ມີຄູ່ເບື້ອງເຫຼືອງເຫຼື້ອມຄູ່ອັນ ຂັນຕັກນ້ຳທັງກະບວຍຂ້າງແອງ ພໍໄດ້ຕົກແຕ່ງໃຫ້ສອງເຈົ້າບໍ່ໄຫຼ ເພິ່ນແຕ່ງໄວ້ຖ້ວຍບ່ວງໂອຂັນ ເງິນຄຳມີສິ່ງໃດຫາໄວ້ ເຊີນຂວັນໄທມາເຊົາແນມສ່ອງ ເຂົ້າສູ່ຫ້ອງເຮືອນຍາວແຫ່ງເຮົາ ໃຫ້ໝູ່ເຈົ້າທຸກຢ່າງຂອງກິນ ດິນດອນຂຽວພໍແຮຫາໄວ້ ໃສ່ຫຼັງຫຼ້າດຳນາໄຖຄາດ ເສື່ອສາດພ້ອມໝອນມຸ້ງຄູ່ສູ່ແນວ ແຕ່ວ່າໃຫ້ບໍ່ໄດ້ຕາເວັນສ່ອງເດືອນດາວ ຄັນແມ່ນມື້ເຊົ້າເຖິງຊິກອບມາຖວາຍເຈົ້າວ່າມາເຢີຂວັນເອີຍ ຂວັນແຂ້ງໃຫ້ເຈົ້າມາຢູ່ແຂ້ງລີລາລີລາ ຂວັນຂາໃຫ້ເຈົ້າມາຢູ່ຂາລີລາຍ ຂາຊ້າຍກາຍຂາຂວາ ຜົວເມຍຜົວຮັກຫໍ່ ຄືຜົວທໍ່ເມຍພາຍ ໄປທາງໃດໃຫ້ເຈົ້າບອກ ໃຫ້ເຈົ້າອອກທາງປະຕູ ຢ່າສູ່ລູກເຂີຍສະໃພ້ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ໜໍ່ບຸດຕາ ເດີນຕາມາບຸດຕີດອກ ຄຳສອນບອກຈົ່ງຈົດຈຳ ດວງພະທຳຈົ່ງສູ່ຊ່ອຍ ໃຫ້ໄປຄ່ອຍມາຄ່ອຍຢ່າແຮງ ຂວັນຈອມແພງໃຫ້ລ້ຳເລີດ ໃຫ້ໄດ້ລູກເກີດມາສົມ ໃຫ້ໄດ້ສົມໃຈວ່າ ໃຫ້ມີຄ່າພໍຄື ໃຫ້ຄົນຖືພໍໂກດ ໂທດຮ້າຍຢ່າມາພານ ມານຮ້າຍຢ່າມາໃກ້ ໃຫ້ພວກເຈົ້າໄດ້ເປັນເສດຖີ ສອງສາມີພັນລະຍາທັງຄູ່ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ 101,000 ວັດສາ ຈົ່ງມີອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ.